สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆ ทุกท่านทุกคนครับ วันนี้ก็มาทักกัน <laughs> วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ก็ตรงกับวันพระขึ้น โอ้ย ตรงกับวันพระแรม 15 ค่ำเดือน 9 นะครับ ขออนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุนะครับ วันพระใหญ่ แรม 15 ค่ำเดือน 9 ครับ พรุ่งนี้ก็ขึ้นเดือน 10 นะครับ เดือน 10 ของไทยนะครับ วันนี้ก็ลมแรงนะครับ ลมแรง ไม่รู้จะลมพายุอะไรนะครับ ครับ ผมก็ทำคลิปออกมาหลายคลิปแล้วครับ คลิปที่แนะนำเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ มีกว่า 30 กว่าคลิปนะครับ ก็มีผู้ติดตามดูติดตามชม ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคน 300 กว่าท่านนะครับ ที่ติดตามดูผมในคลิปนำเหรียญพ่อหลวง ไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาท เหรียญ 1 บาท เหรียญ 5 บาท 10 บาทนะครับ เหรียญเก่า เหรียญใหม่ รัชกาลที่ 9 นะครับ หรือก็เป็นแบงค์นะครับ แบงค์ 100 บาท แบงค์ 50 แบงค์ 20 แบงค์ 10 บาท หรือว่าแบงค์ 1 บาทเก่านะครับ ผมก็นำมาลงคลิปใน YouTube นะครับผม ครับ ก็วันนี้ก็มาพูดคุยทักทายกับพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ติดตามชมใน YouTube ผมไม่มีไมค์นะครับ เสียงอาจจะเบาไปหน่อยนะครับ ครับ คนโคราชก็ ถ้าใครรู้จักผมก็ <laughs> ส่งข้อความมาบอกบ้างเด้อนะครับ คนโคราชกันเอง ไม่ต้องเกรงใจกันดอก ลูกหลานย่าโมโคราช ศิษย์หลวงพ่อคูณนะครับ <laughs> ก็ทักทายเพื่อนๆ เก่าเพื่อนใหม่ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนที่อยู่ต่างประเทศ อยู่ในประเทศนะครับ ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออกนะครับ ก็มาพูดมาคุยกันนะครับ ผ่านทาง YouTube ทำคลิปออกมาแล้ว 33 คลิป 34 35 คลิปต่อไป ก็ดูกันนะครับ วันนี้วันพระก็มาพูดเกี่ยวกับทุกข์นะครับ การเป็นทุกข์ก็คือ ทุกข์ยาก ไม่ว่าจะข้าวของแพง มันแพงทั้งแผ่นดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ น้ำมันก็แพง ชาวนาก็ว่าปุ๋ยแพง บ่นกันทุกท่านทุกคน ชาวไร่ชาวนา ก็ทุกข์เรื่องข้าวยากหมากแพง ปุ๋ยแพงนะครับ การค้าการขายก็ขายไม่ได้ ผมเองก็โพสต์ขายรถไฟฟ้าสามล้อมา 2 เดือนก็ยังขายไม่ได้เลยนะครับ รถสภาพใหม่ ถ้าใครสนใจก็ทักมา <laughs> สอบถามได้นะครับ โอ้ย การเป็นทุกข์มันก็ทุกข์กายทุกข์ใจกันทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจน คนรวยก็ทุกข์ ทุกข์กลัวโจรขโมยจะมาลักจะมาปล้นจี้นะครับ คนจนก็ทุกข์ ทุกข์ไม่มีเงินใช้ ทุกข์ไม่มีอะไรเงินซื้อข้าวซื้อกับข้าวกิน ทุกข์ โอ้ย วันนี้ไม่รู้จะ <coughs> ซื้ออะไรกินนะครับ นี่ก็เป็นการเป็นทุกข์ ทุกข์กายทุกข์ใจ บ้านเมืองของเราก็ มันก็เกิดวุ่นวาย คนเป็นนายกก็เป็นมา 8 ปีแล้วก็อยากเป็นต่อ ไม่รู้จะพูดจะว่าอย่างไร ศาลก็ขอให้ความเป็นยุติธรรมนะครับ 8 ปีก็คือ 8 ปี ตัดสินให้มันตรง อย่าให้ไปตีความให้มันยุ่งมันยากนะครับ ประเทศไทยก็จะได้เดินหน้าต่อไป หาคนที่มีความรู้ความสามารถมาเป็นนายกนะครับ <laughs> ครับ ก็ให้ท่านพักผ่อน ท่านก็แก่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตร พลเอกประวิตรก็อายุท่านก็มากแล้ว เดินก็จะไม่ไหวแล้วนะครับ ท่านเอ้ย <laughs> หยุดพักดูลูกดู อยู่กับลูกกับหลานไปเด้อท่านเด้อ ท่านประวิตรนะครับ ก็หยุดพักได้แล้ว การบ้านการเมืองก็ให้คนรุ่นใหม่เขามาเป็นนะครับ ก็จะได้มีความรู้ความสามารถพัฒนาบ้านเมืองไปได้นะครับ บ้านเมืองเราก็มันเกิด มา 8 ปีแล้วนะครับ เป็นไม่เดินหน้ามีแต่เดินถอยหลังนะครับ <laughs> อยากจะให้ประเทศไทยเดินหน้านะครับ คนรุ่นใหม่ความมีความรู้ความสามารถก็จะได้มานำพาญาติประชาชน ประชากรชาวไทยทุกคนพัฒนาบ้านเมืองให้เป็นเจริญรุ่งเรือง เป็นที่นับหน้าถือตาของต่างชาติต่างประเทศนะครับ นี่คือความคิดเห็นของผมคนบ้านนอกคอกนานะครับ คนยากคนจน ชาวไร่ชาวนาก็ <coughs> บ่นกัน คือเป็นทุกข์ บางจังหวัดก็น้ำท่วมนะครับ ก็ทางการก็ไม่มีไปช่วยเหลือคนน้ำท่วมเลย ก็ขอวิงวอนผ่านทาง YouTube นะครับ คนที่ติดตามชมก็ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ผมด้วยนะครับ ว่าผมพูดมีนั้นมีประโยชน์ไหม ถูกต้องไหมนะครับ <laughs> ครับ ก็ขอพูดไป <laughs> พูดไปทางที่ดีนะครับ พูดดีทำดีคิดดี พระพุทธองค์ก็ตรัสเอาไว้สั่งสอนประชาชาวไทยชาวพุทธมาตั้ง 2,000 กว่าปีมาแล้วนะครับ พระพุทธองค์ก็ตรัสไว้สอนไว้ที่ถูกที่ต้องนะครับ ถูกต้องทุกประการ ทุกคำสั่งสอนของพระองค์ ก็ตรงตรับไว้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระองค์ท่านนะครับ จะได้อยู่เย็นเป็นสุขไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยเสนียดจันไรก็จะได้ไม่ได้มาเบียดเบียนนะครับ <laughs> ผมเองก็คนโสดนะครับ ยังไม่มีลูกมีเมีย เพราะมันยากมันจน ผมไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนัน ไม่เที่ยวไม่กินยาเสพติดทุกชนิดนะครับ แต่ใครสนใจก็ทักทายติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่มาดูคลิปผ่านทาง YouTube นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ วันต่อไปก็จะมาทักทายวันศุกร์ก็ขอให้มีความสุขนะครับ ทุกท่านทุกคนอยู่เย็นเป็นสุข คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสวัสดีครับ